เธอเพชรบุรีคืนที่สองของเรากำลังเดินทางไป หลังจากที่ไปแก่งกระจานก็ถือว่าเป็นคล้ายๆกับเขื่อนเนาะเป็นอ่างน้ำแก่งกระจานเป็นน้ำจืดเนี่ยเรากำลังเดินทางไปน้ำเค็มตลอดตลอดระยะทางก็สิมีนาเขามีไร่อันบักพร้าวเขามีสวนบักพร้าวเขา แล้วก็มีผักเกษตรยอดบักใหญ่ <laughs> ฉันก็ถ่ายมาให้เด้อเบิ่งเบิ่งติล่ะฉันกำลังเดินทางไปที่พักที่มันติดกับทะเลอยู่ใกล้ๆหาดปึกเตียนเด้อชื่อว่าบาคาน่า something เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นให้ นี่ที่พักคืนละพันห้าเธอแต่ว่าบ่ได้มีอาหารเช้านะ ประมาณพันห้าร้อยกว่าบาท พักกันสามคืน เป็นบ้านสองชั้นน่ารักมาก มันเป็นบ้านที่มีชั้นห้องนอนข้างบนอะเออบนหลังคา น่ารัก ฉันก็ไปสามคนพอดีก็นอนกันตรงนี้ เออแล้วก็ที่พักมันก็ติดทะเล แต่ว่าสิเป็นทะเลที่แบบ มันบ่แม่นทะเลเล่นน้ำอะ มันเป็นทะเลแบบย่างเล่นซื่อๆย่างเล่นริมทะเลจั่งซี้นะ เออแม่ฉันเลาก็ไปห้อยโอนโตนโอนโตนแล้วก็มีบักน้อยนากับบักถั่วจับมือกัน <laughs> ฉันก็ไปซื้อไอ้อาหารทะเลเขามากินเด้อ
ครับ จะเดินทางมาถึงนะ นี่ ที่พัก คือนะจ๊ะ
มานั่งกินหน้าห้องพักเลยนี่ บรรยากาศดี สงบ หลังจากที่เราไปพายเรือแก่งกระจานมาก็ถือว่า เป็นจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่คุ้มค่าแรงมาหม้องเดียวได้หลายสไตล์เนาะได้เทิงน้ำจืดได้เทิงน้ำเค็มนี่แม่ฉันก็มากวัก มากวักน้ำทะเลให้เขามาหาเจ้าของป๊าดปานว่าเพิ่นมีเวทมนต์นี่เก็บบักหอยแล้วฉันก็เก็บเอาลิ้นทะเลกลับมานำเด้อเขาบอกว่าสามารถเอาไปพอกหน้าได้จักบ่รู้คือกันบ่ทันได้เคยพอกอยู่เธอ จบแล้วทริปเพชรบุรีของฉันสามวันสองคืนคุ้มค่าแรงครบจบในหนึ่งจังหวัด